สวัสดี วันนี้จะมารีวิวนี่ มันก็คือ ของซัมยองแหละ ของซัมยองก็เป็นรส Honey Cheese เอามันขยับ sorry ใช้ กาน้ำอะ ก็เป็นแบบแห้งอะ อ้าว ตาบวมเลยอะ อะไรกัดก็ไม่รู้ น่าจะใช้เวลาประมาณสามนาที เนี่ยมันก็จะมีบอก แบบนี้แบบนี้ เป็น Honey Cheese ก็จะมีรอยปากบอก เปิดนิดนึง อืมมีน้ำผึ้งนะ คิดว่านะ ก็ผง น่าจะเป็นผงชีส อ่ะ ใส่น้ำก่อน ยังไม่สุก น่าจะประมาณนี้ จริงๆมันต้องถึงขีดเปล่า ไม่มีขีดนะ อ่ะ รอ ปิดไว้ มีที่เจาะรูตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะเทใส่กระมังแล้วกัน ถ้วย กระมัง อืม ไม่มี มันไม่อยู่ โอ้ยตาแดง เป็นไรไม่รู้อ่ะ มันนิดเดียวเองอ่ะ เหมือนน้ำมันเลยด้วยซ้ำ แล้วก็อันนี้ ไม่รู้อะไรอ่านไม่ออก อ่า นั่น ไม่รู้อ่ะ แต่มันบอกว่า Honey Cheese แต่อันนี้น่าจะเป็น Honey มากกว่าไหม โอ้ภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีหมดเลยอ่ะ ไม่รู้ มันเพิ่งต่อยเลยอ่ะ มึงเพิ่งต่อยเลยอ่ะ เป็นไรไม่รู้อ่ะ ตาอักเสบบางเนี่ย ไม่รู้สาเหตุของการเป็น เลย โอ๊ย ตาแดง ก็รอประมาณสามนาที นี่ข้าวเช้าแล้วเนี่ย เช้ากินแต่บ้าบ้า <laughs> มารีวิวให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง รอก่อนนะ พูดอะไรดี อ๋อ สำหรับคนที่ อยากได้ของแจกฟรีเราติดลิงก์ไว้ข้างบน แต่ใครที่กดติดตามเราแล้ว แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้วิดีโอที่เราแจกด้วยนะ เพราะว่าเราแจกให้อยู่แล้ว เราทำเราส่งให้จริงๆ แต่เราอยากให้คอมเมนต์เยอะๆ คนที่กดแล้วหรือเข้าไปดูก็คอมเมนต์ได้ เราจะจับฉลากเอาไง คือเราจะแรนดอมในการเอาชื่อแต่ละคนที่คอมเมนต์มาจับฉลากแล้วให้คนนั้น ว่าคนไหนได้อะไรอะไรอะไร นี่ อันนี้คือการแฟร์ๆกันเลย เพราะว่าของที่แจกมีทั้งที่รัดหน้าแล้วก็สบู่ แล้วก็ เลนส์กล้องอ่ะ เลนส์กล้องจะอยู่ในวิดีโอของ ที่ติดนี้ลิงก์เข้าไป แล้วก็จะอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งอ่ะ ก็คอมเมนต์ด้วย เราแจกให้จริงๆ ใครอยากได้อ่ะ เออ ฝากติดตามด้วยนะ ฝากติดตามด้วยนะ รอมันสุกก่อน นี่ อ่านก่อนมันมีอะไรบ้าง โอ้ยร้อนร้อนร้อน เขาบอกว่ามันจะตัดเผ็ด เผ็ด เผ็ดด้วยนิดนึง ที่อ่านมานะ ที่อ่านอ่านมานะว่า เขาบอกว่ามันจะตัดเผ็ดเผ็ดนิดนึงอ่ะ เพื่อให้มันตัดเลี่ยนกับชีสกับน้ำผึ้งคิดว่านะ เนี่ยของที่เราจะแจกก็มีสบู่อ่ะฮะ แล้วก็ ที่รัดหน้านะ แล้วก็ น่าจะเป็นเลน เลนกล้อง เลนกล้องใส่โทรศัพท์อย่างเงี้ย ก็ลองเข้าไปดูในวิดีโอข้างบนนะ เราจะ ทำการกติกา แล้วก็ส่งให้เลยนะ อ้าว อยากแจก น่าจะสุกยังอะ สุกแล้ว สุกแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้าว ถ้วยใหญ่ลำบาก ให้เจาะยังไงเนี่ย อ้าว เอา เอากรรไกรแทงเลยนะ ใช้อะไรจิ้มเนี่ย ต้องใช้ตะเกียบจิ้มอ่ะ <laughs> เป็นรู รูที่หวานมากเลย เพราะว่าแบบคัพมันน่าจะสุกเร็วกว่า แบบที่เป็นห่อๆเพราะมันต้องใช้ไฟเยอะ เทแล้วเทแล้ว ร้อนมาก Oh my god Oh my god god oh wow ระวังน้ำลวกนะ หมดแล้ว เหลือน้ำนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก อย่า หาที่วางก่อน โอเค แล้วก็ ฉีก โอ้ น้ำเหลือเยอะเลยแหละ เทอีกหน่อย <laughs> น้ำเหลือเยอะเลยอะ เทน้ำให้หมดนะ จริงๆต้องเปิดรูเยอะกว่านี้อะ คิดว่านะ มีการเล็ดลอดของเส้น อ้าว <laughs> ฉีกออกแล้ว ก็ตามด้วย อะไรอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ นี่ ตัด ชืดชืดชืดโอ้ my god มันหก ไม่นะ เอาเป็นผงเหมือนชีสเลย อืม ชีสจริงๆด้วย แล้วก็เครื่องเทศ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น Honey อ่ะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ดมดูว่า ไม่เป็นน้ำผึ้งเลย อ๋อ อาจจะเป็นน้ำมัน คิดว่านะ หอมน้ำ หอมชีสอ่ะ ขอคนให้เข้ากันก่อน โอ้ว้าว มันยังเป็นก้อนอยู่เลยอ่ะ หืม กลิ่นเหมือน รสที่เคยกินอะ เดี๋ยว ไก่ไอนี้สะอาดมาก ขอเติมน้ำนิดนึงอะรู้สึกว่ามัน ไม่ ไม่โอเคอะมัน ไม่มีน้ำเพื่อให้มันละลาย คุกคิกคุกคิกไป กลิ่นนี้ <laughs> ชีสโดดเด่นเลยมากๆอยากจะบอกว่า น้ำๆนี่คือชีสแหละ หลักๆคือชีส จะมาลองชิมดูยังไม่เข้ากันมากอ่ะ อ่ะชิมเลยนะ อืมเผ็ด เผ็ดรู้สึกว่าน่าจะเป็นพริกไทยหรือเปล่า อืม ใช่เผ็ด เผ็ดพริกไทยอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องเทศอ่ะเออเครื่องเทศบ้านเขาอ่ะแต่กินแบบนี้ไม่เลี่ยนนะเออถือว่าโอเคมากอ่ะคือแบบ เคยกินตัวชีสตัวหนึ่ง เออชีสอย่างเดียวมันไม่ไหวมันเอียนอ่ะมันเลี่ยนอันนี้โอ้อร่อยอร่อยจริง สำหรับคนชอบชีสเนี่ยอันนี้โอเคมาก เขามี ความเผ็ดมาตัด นิดๆอืม เหมือนที่ ว่ากันไว้อืมอร่อยจริง อร่อยจริงอร่อยจริง ไม่แพ้มาม่าเผ็ดเลย อืม จะชีสโดดเด่นซะมากกว่าอืม กลิ่นนี้ก็ชีสแต่ น้ำผึ้งนี้น่าจะเป็น ส่วนประกอบนิดเดียวคิดว่า กี่ครั้งแล้ว อืมเผ็ดร้อนเผ็ดร้อน โอ้กินได้สบายเลยเนี่ย อืมอร่อยอ่ะ เออ ไม่เลี่ยนเลยไม่รู้สึกเลี่ยนเลย แล้วความเผ็ดร้อนอยู่ในตัว แล้วทำให้กินชีสได้เลยแหละ อร่อยว่ะ <laughs> อร่อยมาก ใครสอบว่ากินชีสกินเนี้ย work เพราะเคยกินตัวนึงที่เป็นเน้นชีสมากๆบางทีมัน มันเลี่ยน ตัวนี้ ตอบโจทย์ได้ดีมากสำหรับคนชอบชีส เพราะมันตัดด้วยความเผ็ดของเครื่องเทศอ่ะ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยจริง ใครชอบชีสแนะนำตัวนี้ ชอบชีสแนะนำตัวนี้ ใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวเราจะติดลิงก์ไว้ให้นะ เป็นเป็นร้านสั่งซื้อ อืม คิดว่ามาม่าชีสตัวนี้น่าจะอร่อยสุดแล้วอะ แต่ไม่เคยกินมาม่าสูตรน้ำนะ อ้า sorry เคยแต่กินมาม่าสูตรแห้ง เพราะว่า เผ็ด เผ็ดดีอะ ตัดเผ็ดนิดๆ work มาก ติดฟันเลยอะ อืม ผักติดฟัน อร่อยจริงอะ <laughs> น่าเกลียดมาก กินอย่างนี้ไม่สวย <laughs> รสนี้ แนะนำให้กินเลย ตัวนี้มันมี สูตรคู่ สูตรดั้งเดิมนะ แล้วก็สูตรชีส สูตรชีสตัวนั้นก็โอเคอะ ชีสเผ็ดอะ โอเคมาก แต่นี้ลองลงมา ในบรรดาชีสนะ work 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 อืม หมดแล้ว นิดนึง อืม อร่อยก็จนต้องเก็บ เกลี้ยง อร่อยอร่อยอร่อย Honey Cheese มาม่าของซัมยัง Honey Cheese อร่อยมาก เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน อืม ตาแดงเลยอ่ะ อะไรไม่รู้ต่อยอะ <laughs> อร่อยจริง อร่อยจริง ก็ใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยวเราติดลิงก์ให้นะ เรารีวิวให้แล้ว อร่อยจริงๆ รสนี้ไม่ผิดหวัง รสนี้ไม่ผิดหวัง สำหรับคนชอบชีสนะ work มาก ก็ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เด็กๆ ไปแล้ว กินหมดแล้ว <laughs> จะเลยแล้ว โอเค ใครอยากซื้ออย่าติดลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็อย่าลืมนะวิดีโอข้างบนแล้วก็ติดตามเราด้วยนะ บ๊ายบาย